สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TITLE Channel ด้วยครับผม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู หมูย่างน้ำตกครับผม กับคอหมูย่างมีสองเมนูนะครับมื้อนี้ ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม มื้อนี้ก็สิมาเตรียมหมูนะครับผม หมักแต่เกลือก็พอครับ เพราะว่าเราสิมาปรุงอยู่ เป็นคอหมูนะครับผม ติดมัน แซ่บ ครับผม มัดหมูใส่ไม้แล้วก็สิไปย่างนะครับบัดนี้ รอติดตามขั้นตอนต่อไปเลยครับ บัดนี้ก็สิมาคนแจ่วเด้อครับผม กินกับคอหมูย่างครับผม ก็สิมีพริกป่นครับ พริกป่นนี่ใส่ตามความชอบเลยครับ มักหลายก็ใส่หลายครับผม มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายครับ ป่นแล้วก็มี ข้าวคั่วจักหน่อยครับผม สี ผงชูรสครับ ขาดบ่ได้เลยครับผงชูรสนี่ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ก็สิมีมะนาวครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบคือกันครับ มักเปรี้ยวก็ใส่หลาย บ่มักเปรี้ยวก็บ่ต้องใส่หลาย ไปก็น้ำปลาครับ น้ำปลา อืม ต้นหอมครับ ใส่จักหน่อย ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม แจ่วพริกป่นครับ กินกับคอหมูย่างครับผม แซ่บแน่นอนครับ นี่ครับ กำลังเหลืองครับผม ใกล้สิได้กินแล้วครับ บรรยากาศอยู่นาคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ก็สิจื้นแหน่จักหน่อย เช้ามาแดดอย่างเปรี้ยงเลยครับ ร้อนครับผม รอติดตามเลยครับผม ใกล้สิได้กินแล้ว นี่ครับผม หมูก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บัดนี้ก็สิเอาไปซอยครับ แล้วก็เอาไปทำลาบน้ำตก เหลืองน่ารับประทานครับผม ครับ รอติดตามขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับผม พอย่างแล้วก็เอามาซอยครับ อันนี้ซอยไว้นี่ครับ ซอยไว้กินกับแจ่วครับผม อันนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำตกกันเด้อครับบาดนี้ มาครับ เริ่มกันเลยครับผม เครื่องปรุงนะครับ ก็สิมีพริกป่นครับผม ตามความชอบครับ ชอบเผ็ดก็ใส่หลายคือว่าล่ะครับ นี่ข้าวคั่วครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับผม เพื่อให้มีรสชาติหวานจักหน่อย เป็นขาดบ่ได้ครับผม ผงชูรสครับ เพิ่มความนัวความอูมามิครับผม บ่ต้องใส่หลายครับ ตัวนี้ก็สิเป็นมะนาวครับ มักรสใดเราก็ปรุงตามที่เรามักนะครับ น้ำปลาครับผม ต้นหอมซอยครับ หลายๆครับ เป็นผักชีซอยครับผม ใส่หมดเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมบัดนี้ ครับ หมูย่างน้ำตกครับ เข้าเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งครับ แซ่บบ่ ครับเราก็ ปรุงเอาตามรสที่เราชอบนะครับผม ครับไปจัดจานแล้วที่ได้กินกันเลยครับ ครับผม มากินข้าวนำกันนะครับ แซ่บครับผม แจ่ว มันก็ต้องมี น้ำลำไยจักหน่อยนะครับ เพื่อความกินข้าวแซ่บครับผม เด็กๆนี่บ่ควรทำตามนะครับแบบนี้ ชื่นใจครับผม มาครับผมมากินข้าวนำกันครับ ชิม ลาบน้ำตกเขานะครับ นี่ครับผักสลัดครับ แซ่บครับผม เตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันเด้อครับบัดนี้ครับ ขออนุญาตกินก่อนครับผม กะ อี พี นี้ก็คือสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตาม ให้ช่อง YouTube TITLE Channel นำเด้อครับผม อี พี นี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อครับ ติดตามพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ